สวัสดีครับค่ะยินดีต้อนรับทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับของฉันนะคะ เสียงคำรามนั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง ก้องสะท้อนผ่านต้นไม้ใหญ่กลางผืนป่า ความมืดหนาทึบปกคลุมไปทั่วทุกทิศ เหมือนทุกสายตาที่มองหา กลับเจอแต่เงาไหวๆที่ไม่มีคำตอบ แสงไฟจากตะเกียงเจ้าพายุสั่นระริก มือที่กำแน่นจนเส้นเลือดนูนขึ้น ชายหนุ่มจากหมู่บ้านเล็กๆริมชายป่า ก้าวลึกเข้าไปทีละก้าว ใจเต้นราวกับจะทะลุออกมา เรื่องเล่าของคนเฒ่าในหมู่บ้าน ยังดังวงเวียนในหัวเขาไม่หยุด เล่าว่าป่าแห่งนี้มีวิญญาณสัตว์ร้ายเฝ้าอยู่ ใครก็ตามที่ล่วงล้ำเข้ามา จะไม่ได้กลับออกไปเหมือนเดิม กลิ่นดินเปียกชื้นผสมกับกลิ่นหญ้าทำให้บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม เสียงจักจั่นร้องโหยหวนเหมือนคำเตือน แต่เขาก็ยังเดินต่อ เพราะบางสิ่งบางอย่างกำลังรออยู่ในความมืด ในกระท่อมกลางหมู่บ้าน หญิงชรากำลังสวดคาถาด้วยเสียงแผ่วต่ำ สายตาเธอจับจ้องไปที่กองไฟ เหมือนเห็นเงาเคลื่อนไหวที่ไม่มีใครเข้าใจ ทุกคนในหมู่บ้านรู้ ว่าคืนนี้ไม่เหมือนคืนใด เสียงคำรามครั้งใหม่ ดังใกล้เข้ามาจนใบไม้สั่นสะท้าน ดวงตาแดงวาบสองดวงโผล่พ้นเงามืด ชายหนุ่มหยุดก้าว หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ เขาเงยหน้ามอง รู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งกำลังจ้องมองกลับมา ลมหายใจอุ่นร้อนเป่าปะทะหน้าเขา แสงตะเกียงสะท้อนให้เห็น ร่างมหึมาที่ไม่เคยมีใครบรรยายได้ เสียงกระซิบเบาๆลอยมากับสายลม เหมือนเสียงคน แต่กลับสอดประสานกับคำรามของสัตว์ร้าย จนเขาไม่แน่ใจว่ากำลังยืนอยู่ต่อหน้ามนุษย์ หรือสิ่งที่เกินกว่านั้น เงามืดรอบด้านเริ่มปิดเข้ามา ราวกับป่าทั้งผืนหายใจพร้อมกัน เขายกมีดพระในมือขึ้น แต่ร่างกายกลับสั่นเทา ความลับของป่า กำลังจะเปิดเผยออกมาในคืนนี้ เสียงกิ่งไม้หักดังเปาะ ราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลัง ชายหนุ่มหันขวับกลับไป แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงความมืดและหมอกบางๆ ลมหายใจของเขาทีเร็ว หัวใจเต้นจนแทบแตกออกมา เสียงคำรามดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้เสียจนแผ่นดินสั่นสะเทือน ใบไม้ร่วงโปรยลงมาเหมือนฝน เขาแทบปล่อยมีดพระให้หล่น แต่ความกลัวก็ยังไม่อาจบดบังความตั้งใจ เขาจำได้ชัดเจน ว่าคืนนั้นน้องสาวของเขาหายไปในป่าแห่งนี้ ไม่มีร่องรอยไม่มีเสียงร้องไม่มีแม้แต่เงา ความมืดเหมือนกำลังทดสอบความกล้า เสียงของคนเฒ่าในหมู่บ้านยังดังสะท้อนในหัว สัตว์ร้ายตัวนั้นไม่ใช่สัตว์ธรรมดา มันคือเจ้าของป่าผู้เฝ้าความลับ เลือดของผู้บุกรุกจะเป็นเครื่องสังเวย เหงื่อไหลอาบขมับ ชายหนุ่มก้าวต่อไปแม้หัวใจร้องห้าม ทุกย่างก้าวเหมือนพาเขาเข้าสู่แดนที่ไม่มีวันหวนกลับ แต่บางอย่างในใจผลักดันให้ไม่ยอมถอย เสียงน้องสาวที่เคยหัวเราะวิ่งเล่นในทุ่งนา ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำ เขาสาบานว่าจะหาคำตอบ ว่าป่ามืดนี้พรากเธอไปได้อย่างไร ลมแรงพัดวูบ กิ่งไม้เสียดสีกันส่งเสียงครวญคราง แสงจันทร์ลอดผ่านเมฆดำ เผยให้เห็นเงาร่างสูงใหญ่ในพุ่มไม้ด้านหน้า ดวงตาแดงเพลิงส่องสว่างราวกับถ่านไฟ มันก้าวออกมาช้าๆ เล็บยาวแหลมคมลากไปกับพื้นดิน เสียงเสียดสีเย็นเยือกแทงทะลุเข้าหัวใจ ชายหนุ่มขยับมีดพระ พยายามฝืนความกลัวที่กำลังครอบงำ แต่แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น ไม่ใช่คำราม ไม่ใช่เสียงสัตว์ป่า แต่เป็นเสียงกระซิบของผู้หญิง เสียงที่เขาคุ้นเคยอย่างที่สุด พี่ เขาแทบหยุดหายใจ เสียงนั้นเหมือนน้องสาวของเขา ชัดเจนจนไม่อาจปฏิเสธ หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ดวงตาเขาสั่นไหว น้องน้องอยู่ที่ไหน เงาร่างมหึมาหยุดก้าว คำรามต่ำๆดังลอดออกมาจากลำคอ และในวินาทีนั้นเอง เสียงกระซิบก็ลอยมาอีกครั้ง คราวนี้ดังใกล้เสียจนเหมือนข้างหู พี่ช่วยด้วย ชายหนุ่มก้าวถอยหลัง ตะเกียงเจ้าพายุในมือสั่นระริก แสงไฟสะท้อนให้เห็นบางสิ่งแวบผ่านเบื้องหน้า ร่างเล็กของหญิงสาวในชุดขาวเปื้อนดิน ดวงตาว่างเปล่าเหมือนตุ๊กตา ริมฝีปากซีดสั่นระริก แต่เสียงที่ออกมากลับเต็มไปด้วยความทุกข์ หนูหนาวพี่ เขายกมีดบพระขึ้นสูง ไม่รู้ว่าควรเชื่อสิ่งที่เห็นหรือไม่ เพราะทุกการเคลื่อนไหวของร่างนั้น กลับเชื่อมโยงกับเงาร่างสัตว์ยักษ์ย้ายที่ยืนอยู่ด้านหลัง เหมือนทั้งสองสิ่งเป็นหนึ่งเดียว หรืออาจเป็นเพียงภาพลวงตาของป่า เสียงกลองท้องถิ่นดังขึ้นก้องกังวาน ไม่รู้มาจากที่ใด ทำนองช้าหนักแน่น เหมือนพิธีกรรมเก่าแก่ที่ไม่มีใครกล้ากล่าวถึง ชายหนุ่มมองรอบตัว พบว่าเงาร่างคนแก่ในหมู่บ้านหลายคน ยืนเรียงรายอยู่ท่ามกลางความมืด ใบหน้าซ่อนอยู่ใต้ผ้าคลุม สายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เขา ไม่มีใครส่งเสียง มีเพียงกลองที่ยังดังต่อเนื่อง เขารู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่เพียงการตามหาน้องสาว แต่เป็นพิธีบางอย่างที่เขาถูกดึงเข้ามาโดยไม่รู้ตัว ป่าแห่งนี้ไม่ใช่แค่ที่สิงสถิตของสัตว์ร้าย แต่มันคือเวทีของคำสัญญาเก่าแก่ ระหว่างมนุษย์กับสิ่งที่อยู่นอกเหนือมนุษย์ ร่างสูงใหญ่เงยหน้าขึ้น คำรามกึกก้องจนต้นไม้ทั้งผืนสั่นสะเทือน ใบไม้โปรยลงมาเป็นฝนสีดำ ชายหนุ่มกัดฟันแน่น ความกลัวถึงขีดสุดแต่ความรักต่อน้องสาวผลักดันให้ยืนหยัด เขาตะโกนออกมา ถ้าเจ้าเป็นผู้เฝ้าป่า ข้าขอชีวิตน้องสาวคืนมา กลองหยุดลงทันที ความเงียบปกคลุมทุกทิศทาง แม้แต่เสียงแมลงยังขาดหาย เงาร่างผู้เฒ่าในผ้าคลุมเริ่มเคลื่อนไหว ชูมือขึ้นพร้อมกันราวกับทำพิธีบางอย่าง ไฟจากตะเกียงเจ้าพายุพลันดับลงเอง ความมืดเข้าครอบงำจนชายหนุ่มไม่เห็นสิ่งใด แต่เขายังได้ยินเสียง เสียงหอบหายใจของน้องสาว เสียงหัวเราะของเด็กๆในหมู่บ้าน เสียงร้องคร่ำครวญของผู้ที่หายไปในป่า ทุกเสียงผสมปนเปจนแยกไม่ออก เหมือนป่าทั้งผืนกำลังพูดกับเขา แล้วแสงไฟสีเขียวหม่นก็ลุกวาบขึ้นจากพื้นดิน ปรากฏเป็นวงกลมลึกลับที่ล้อมรอบตัวเขา สัญลักษณ์โบราณเรืองแสงชัดเจน ชายหนุ่มก้าวถอยออกไม่ได้ ทุกอย่างปิดกั้นเขาเอาไว้ เสียงกระซิบดังชัดขึ้น เลือดของเจ้าคือกุญแจ เขาเงยหน้ามองเงาร่างมหึมา ในดวงตาแดงเพลิงนั้น สะท้อนภาพน้องสาวยืนอยู่ด้านหลัง ยกมือร้องขอความช่วยเหลือ น้ำตาไหลนองใบหน้า เขาแทบล้มทั้งยืน เพราะไม่อาจแยกได้ว่า สิ่งที่เห็นคือความจริงหรือคำหลอกลวงของป่า เสียงกลองดังขึ้นอีกครั้ง แรงกว่าเดิมรวดเร็วกว่าเดิม ต้นไม้ทั้งผืนโอนเอ็นไปตามจังหวะ เงาร่างผู้เฒ่าต่างก้าวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากขยับพร้อมกัน ร่ายถ้อยคำที่เขาไม่เข้าใจ แต่ทุกคำเหมือนกรีดลึกเข้าในหัวใจ ชายหนุ่มกรีดร้อง เสียงของเขาถูกกลืนหายไปในเสียงกลอง เลือดจากฝ่ามือที่กำมีดพระเริ่มหยดลงบนดิน ทันใดนั้นวงกลมเรืองแสงยิ่งสว่างจ้า ร่างมหึมาเงยหน้าคำรามกึ้งอีกครั้ง แผ่นดินสั่นสะเทือนจนร่างเขาแทบทรุดลง ท่ามกลางความโกลาหล เสียงน้องสาวดังขึ้นอีกครั้ง ใสชัดและใกล้เสียจนเหมือนยืนอยู่ตรงหน้า พี่อย่าปล่อยมือ มือเย็นเฉียบคว้าแขนเขาไว้ เขาหันขวับไป เห็นน้องสาวจริงๆหรือเพียงภาพลวง ไม่มีใครรู้แน่ชัด แต่แววตานั้นเต็มไปด้วยความหวัง และความสิ้นหวังในเวลาเดียวกัน ดวงตาแดงเพลิงสองดวงยังจับจ้อง สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน พาเอากลิ่นคาวเลือดผสมกลิ่นดินชื้นกระแทกเข้าจมูก ชายหนุ่มสะอื้นในลำคอ สายตายังไม่ละจากร่างน้องสาวที่เหมือนจริงทุกประการ มือเล็กนั้นยังจับแขนเขาไว้แน่น แต่ความเย็นเยือกที่ไหลผ่านมานั้น ไม่ใช่สัมผัสของมนุษย์ที่ยังมีชีวิต เขากัดฟันแน่น เสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงกลองที่กลับมาค่อยๆช้าลง ราวกับป่าเฝ้ารอฟังคำตอบ ร่างมือหมายังคงนิ่งเงียบ ดวงตาแดงเพลิงสะท้อนแสงไฟเรืองๆจากวงกลมบนพื้น เหมือนตาชั่งที่พร้อมจะชี้ชะตา น้องสาวเงยหน้ามองพี่ชาย น้ำตาไหลอาบแก้ม ริมฝีปากสั่นระริก พี่ช่วยหนู ชายหนุ่มหลับตาแน่น ภาพความทรงจำผุดขึ้นทีละช็อต เสียงหัวเราะในวัยเด็ก ภาพน้องสาววิ่งและจับผีเสื้อที่ทุ่งนาหลังบ้าน เสียงเรียกพี่ที่ใสซื่อบริสุทธิ์ ภาพวันสุดท้ายที่เธอหายเข้าไปในป่า และความเงียบที่กัดกินหัวใจเขาตลอดมา เมื่อเปลือกตาเปิดออกอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความหนักแน่น เขายกมีดพระขึ้นสูง เลือดจากฝ่ามือหยดลงอย่างต่อเนื่อง วงกลมเรืองแสงสว่างเจิดจ้าจนแทบมองไม่เห็นอะไร เสียงคำรามของสัตว์ร้ายกึกก้อง เสียงกลองดังหนักหน่วงขึ้นอีกครั้ง แต่แล้ว เขากลับเบี่ยงมีดลงสู่พื้น เสียงเหล็กกระแทกหินก้องสะท้อน เลือดที่หยดลงไม่ไหลตามทางวงกลมอีกต่อไป เขาเงยหน้าตะโกนใส่ความมืด ชีวิตของข้าไม่ใช่ของเจ้า และน้องสาวของข้าจะไม่ใช่เครื่องสังเวยของใคร ความเงียบปกคลุมทันที กลองหยุดลง ลมสงบ แม้แต่เงาร่างผู้เฒ่าก็หยุดเคลื่อนไหว ทุกสิ่งนิ่งงันราวกับโลกหยุดหายใจ ร่างมหึมาโน้มกายลงช้าๆ ดวงตาแดงเพลิงจ้องลึกเข้าไปในดวงตาเขา เหมือนกำลังค้นหาความจริงในหัวใจ น้องสาวที่ยืนอยู่ข้างเขา ค่อยๆเลือนหายไปเป็นหมอกขาว เสียงร้องแผ่วสุดท้ายยังคงก้องอยู่ในอากาศ พี่ ชายหนุ่มยืนตัวสั่น มือเปล่าไร้อาวุธ แสงวงกลมบนพื้นค่อยๆดับลงทีละส่วน ความมืดโอบล้อมกลับคืนมา แต่คราวนี้เงียบสงัดจนแปลกประหลาด แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากในป่า ไม่ใช่คำราม ไม่ใช่เสียงกระซิบ แต่เป็นเสียงระฆังเก่าแก่กังวานก้อง เหมือนเสียงประกาศสิ้นสุดพิธีบางอย่าง ร่างผู้เฒ่าทั้งหลายก้มศีรษะพร้อมกัน ก่อนจะหายวับไปในเงามืด ราวกับไม่เคยปรากฏ ชายหนุ่มยืนนิ่ง หายใจหอบถี่ หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด แต่ความเงียบที่ปกคลุม กลับทิ้งคำถามหนักอึ้งไว้ในใจ เขาไม่ได้เจอน้องสาว ไม่ได้รับคำตอบ แต่กลับได้รู้ว่า ป่านี้มีพลังเกินกว่ามนุษย์จะหยั่งถึง และทุกก้าวที่ก้าวเข้ามา คือการเดินบนเส้นทางที่ไม่มีวันถอยกลับ ลมเย็นพัดอีกครั้ง พาเอาเสียงบางอย่างลอยมาตามกิ่งไม้ เสียงหัวเราะแผ่วเบา คล้ายเสียงน้องสาวในความทรงจำ ชายหนุ่มหันขวับไป เงามืดระหว่างต้นไม้ใหญ่ยังคงเคลื่อนไหว เหมือนใครบางคนกำลังยืนมองเขาอยู่ แต่เมื่อเพ่งมองกลับไม่พบสิ่งใด มีเพียงความมืดลึกสุดลูกหูลูกตา เขาก้าวถอยหลัง แต่เท้ากลับหยุดนิ่ง สายตายังไม่ละจากเงาไหวๆนั้น เหมือนหัวใจถูกดึงดูด ให้เดินต่อเข้าไปอีกครั้ง เสียงหัวเราะแผ่วเบานั้นค่อยๆจางหายไปกับสายลม ชายหนุ่มยืนนิ่งท่ามกลางความมืด หัวใจสั่นไหวแต่ดวงตากลับสงบนิ่งกว่าที่เคย เขารู้แล้วว่าคำตอบทั้งหมด อาจไม่มีอยู่ในป่าแห่งนี้ หรือบางทีป่าเองก็คือคำตอบ เขาเก็บมีดพระขึ้นจากพื้น เช็ดเลือดออกจากฝ่ามือ สายตาเงยขึ้นมองท้องฟ้า เมฆดำที่บดบังแสงจันทร์ค่อยๆแหวกออก ปล่อยให้แสงสว่างอับไล้ผืนป่า เงามืดที่เคยคุกคามค่อยๆถอยห่าง คืนกลับสู่ความสงบที่หลอนลึก ชายหนุ่มหันหลังกลับ ก้าวเท้าออกจากวงกลมที่ดับแสงไปแล้ว เสียงใบไม้กรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า กลายเป็นเพียงเสียงธรรมดาของป่า ไม่ใช่เสียงที่คอยข่มขู่ดังเช่นก่อนหน้า ทุกย่างก้าวคือการบอกลา แต่หัวใจยังคงจดจำ เสียงหัวเราะของน้องสาว ภาพวันเก่าๆที่ยังสดชัดในความทรงจำ เขายิ้มเศร้าๆออกมา ราวกับยอมรับความจริงว่า บางสิ่งที่หายไปอาจไม่มีวันกลับคืน เมื่อเดินพ้นแนวป่า เขาหยุดหันกลับไปมองเป็นครั้งสุดท้าย ผืนป่ากว้างใหญ่ยืนเงียบสงัด เหมือนเก็บงำความลับทุกอย่างเอาไว้ ไม่มีเสียงคำราม ไม่มีดวงตาแดงเพลิง มีเพียงความมืดที่เฝ้ามองอย่างนิ่งสงบ ชายหนุ่มก้าวเดินต่อ แสงไฟจากหมู่บ้านส่องวูบวาบอยู่ไกลๆ เหมือนทางกลับบ้านที่รออยู่ แต่ในห้วงลึกของหัวใจ เขารู้ว่าป่ากลางคืนนั้น ยังคงเฝ้าดู และบางทีวันหนึ่ง มันอาจเรียกหาเขาอีกครั้ง